นี่เป็นสตรอเบอรี่ที่ยายไปเก็บมานะคะ เมื่อวานนี้ กิโลละ 40 โครนหรือ 200 บาท ใหญ่มากค่ะ ก็ให้เก็บเองแล้วก็เอาไปชั่ง มาดูกันค่ะว่าจะอร่อยไหม <laughs> มาชิมกัน <laughs> หอมหวาน เนื้อข้างในแน่น ฉ่ำ หวานมาก อร่อยมาก ที่ Amazing ที่สุดคือ หอม หอมถังจมูกขึ้นมาเลยค่ะ หอมแบบเตะจมูกเลย นี่คือสตรอเบอรี่ที่อร่อยนะคะ นั่นก็คือความหอม 200 บาทพ่อแม่พี่น้อง ยายได้มา 3 กิโล